โอ้
การ
แฟมิลี่
ต่องวดของพ่อน้องพรีมนะคะ
ครับผมที่ว่ามามื้อนั้นล่ะครับ
หลังจากที่ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
เพิ่นรู้ตัวเพิ่นถามว่ามีที่นอนบ่ก็ว่าบ่มีครับมันก็บ่มีอีหลีเนาะ
อืม
มาแล้ว
ก็ได้ผ้าห่มเพิ่นล่ะครับได้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ
บุญเมีย บุญเนี่ย
ครับผม
น่ะที่นอนมาให้สิที่นอนมาให้
อืม
คันได้จะเป็น
โอ้เขาส่งที่นอนมาให้บ่ค่ะ แม่น้องพรีม
เพิ่นเอามาให้เลยครับที่นอนกับผ้าห่ม
เพิ่นเอามาให้อันอันนี้ธูปจ้ะอันนี้ธูป
โอ้
อันนี้คือธูปครับ
เอา
ธูปเพิ่น
เอาธูปธูป
เป็น
ส่งธูป
เพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็ผู้ให้ธูปมาน่ะ
ใส่กล่องมาโลด
แม่จ้ะเพิ่นส่งมาสิเนาะมันมีชื่อบ่นี่
ต้องต้องให้อ้ายแล้วอ่าน
อ่านอ่านดูพ่อน้องพี่มาอ่านดูเจ้า
เป็นร้านนั่นไหมจ๊ะ
เบิ่งจั่งใดน้อครับ ผมเบิ่งบ่เป็นแหม
บริษัทอิหยังนี่
ทำไมดู
ร้านค้าผู้ให้บริการนี่แหมจ้ะ
โอ้ส่งจากบริษัทเลยตัวบ่รึจั่งใด
จ้ะส่งจากบริษัทเลยบ่มีชื่อเพิ่นนะจ้ะหรือเพิ่นสินั่น
โอ้บ่มีชื่อเพิ่นเนาะ
จ้ะ
แต่หวังว่าเพิ่นคือสิ
อันนี้เด้คุณนี่ผู้ผู้ผู้รับนี่คือเจ้าเนาะ
ได้กุศลอยู่ดอกครับ ครับ
จ้ะเพิ่นรับ
อีกไหมนึง
อืม
เป็นอย่างอีกไหมนึง
เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่น
ผู้ส่งบริษัท เอ พีจี
นี่แม้แต่เพิ่นว่าผ่านไอ้หยังเนี่ยชำระผ่านทางธนาคารเสียว่าเพิ่นโอน้เงินเข้า
โอ แต่ว่าเพิ่นให้ร้านส่งมาเลย
อืมเพิ่นถือเลขนำบ่ค่ะหรือจั่งใด
จ้ะ
หรือว่าเพิ่นเป็นร้านเอง
จ้ะก็จ้ะ
ถือเลขบ่
ก็บ่จัก
บ่จ้ะบ่ได้ถือ
อันนี้ผมก็บ่รู้ครับ
โอ้เพิ่นมาขึ้นไหว้
เพิ่นเพิ่น
เพิ่นก็อยากทำบุญ
นำ
จ้ะเพราะว่า <laughs> นี่เพิ่นบอกว่าบ่มีธูปมีหยังก็เลยช่วย
นำน่ะมั้งครับ ประมาณนั้นครับผม
แต่เว้า
เลยนะ
อ๋อ
แล้ว งวดว่างหนึ่งเข้าโอ้เทิงบนเทิงล่างพู้นคันแม่นเอาเป็นเนาะคัน
จ้ะ
อืมนี่ก็บ่ค่อยออกนะ
อืมมันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเว้าแล้วก็ได้
ตาไม่เปื่อนเนาะ
ครับ
มันก็
ห้องกันนะ ปลามัคคลาบัดนี้เฮา
มันเลขหลายสำนักเอาง่ายๆซะเถาะ
แม่นครับผม
เลขหลายหม้องหลายบ่อนจักสิซื้อนำไผผลสุดท้าย
แต่ของพ่อน้องพีมันก็บ่หลายตัวเดะครับก็มีแต่
บ่แม่นหมายหมายถึงว่าไปผู้ไปเอานี่นะไปเอาไปเอาหลายหม้องหลายบ่อนจักสิซื้อนำไผให้ว่าแต่ผู้ท่าเบิ่ง
อ๋อ ครับ
YouTube อยู่นี่ให้แฮ่งหนักกว่าผู้ไปเอาดิผู้ถ้าเบิ่ง YouTube แฮ่งได้เบิ่งหลายช่อง
แฮ่งได้เบิ่งหลายช่อง
เออ
เอาประกาศชื่อ
บัดนี้ผู้
แฮ่งหลายตัว
ให้เพิ่นแหน่
ไปเอานี่ไปเอาหลายหม้อง
ประกาศให้ยังว่ามันบ่เป็นของบริษัทบ่แม่นชื่อเรา
โอ้ จักสิซื้อตัวใดผลสุดท้าย
เขาเจ้าชำระเงินทางอั่นบัตรธนาคาร
บ่เอาหลายหม้องก็บ่ได้เด้อค่ะ
ฝันต่องวดไปบัดนี้งวด
มันสิบ่มีเงินเดือนใช้
ยังครับ
เพ่งได้บ่นี่
ว่าเอ้ามีมีเลขฝากบ่คือว่าเช้านี้มีเลขฝาก
ผมแต่งขันห้ามี เอฟ ซี คอมเมนต์มาลองส่องต้นบักขามให้แหน่ ผมเลยลูบ
บ่
ตา
แป้งครับ ผมขออีพ่อแต่งขันห้าแล้วก็
บ่ เห็นตัวใดบัด
ห้าสามหก
ห้าสามหก
ครับ
โอ้พอน้องพิมพ์เห็นปะห้าสามหกถ้าย่างไปเบิ่งนะสิเห็นอยู่ไสเห็นอยู่ไสจักบาทนี่จักบาทนี่อืม
คนน้อย
เรียกเพ่งเรียกเพ่งเลย
คนน้อยไม่ได้หนีมา
แม่นั่นนี่บ่ใจบุญ
ใจบุญมานั่งไม่หนีมาบ่ได้มีลมบ่ลม
เรียกเบอร์ท้องตัวเอง
อันนี้คือเลขห้า
บ่
นี่เด็ก
เบิ่งเบิ่งตามไป
แปดห้าห้าแปด
ค่ะ
เนี่ย
ห้าสามหกเด้อค่ะ
ครับ
เอฟ ซี
เลข
ร้อยเก้า
ครับ
ร้อยเก้า
อันนี้คือเลขสาม
ลูกไปซื้อมันตาใส่เขาส่งมาให้บางดูเย็บเดียว
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นเลขหก
ลุงส่งมาให้แม่เอาเลข้เอาเอาท่องเอาเลขเอา
โอ ห้าสามหกนี่ซั่นเนาะ
แต่คันที่เบิ่ง
เลขที่มาว่า
คันที่เบิ่งออกสีไกลๆแน่มันสิเป็นหกห้าเลยครับอันนี้หก
นี่เด็กได้ซื้อเจ็ดสองก็แปดห้านี่แม่นี่น้องพิมพ์บอกมันเจ็ดสอง
อันนี้คือห้า
ห้าโอ
ไปซื้อ
เออ้หก
เอ้ยนึกว่าไม่ซื้อแปด
แม่นอีหลีเป็นลางๆ
นี่แม่
นี่ครับหกนี่หกปึ๊บยาวเลยนี่
บอก
อืม
อันนี้คือเลขห้าแต่ว่าผมขอเพิ่นสามตัว
ถ้าออกปากหาว่า
ผมบอกอีพ่อให้เห็นแหน่เด้อ
สอง
แล้วก็สิเบิ่งอีกจั่งหนึ่งคันเบิ่งสีจั่งซี้มันสิเป็นหกสามห้าบัดนี้ก็สิเบิ่งเรียงกันเลยเลย
สามแปดก็ได้เอา รู้นะแปดสองนี้ตัวผมคือออกแปดสามมันฟันนี่ยัง
ครับ
นี่ครับนี่เรียงกันเลยนี่สามตัวนี่
ไม่ได้ ตอนนั้นเขาจะไม่ได้เงินนั่น
หก
ไม่ได้เลขที่จังจังเลขมันจะออกหนูเห็นเห็น
สาม ห้า
อืม
จังย่างเขาไปถามเอาเลขนั่นมัน เนี่ย
อันนี้สิเป็นห้าน้อยหรือสิเป็นลาวเนาะบัดนี้เนาะ
จริงๆก็ได้เป็นเจ็ดสองเนี่ยหนูว่า
แต่ว่า
ห้าสามหก
ตั้งใจไว้ที่แรกนี่ที่ว่าเพิ่นบอกให้จุดค่าอาหารกลางวันให้
เด็กก็กินเจ็ด
ผมยันเป็นอาหารกลางวันบ่ละลาย
โอ้ห้าน้อยติ
ห้าหก
แม่น
โอ้ก็คือ
แล้วนี่บักประยุทธ์ที่รถมาอุดรว่าที่มา
ขอเฮาก็บ่ได้ว่าขอเลขไงบ่คือจังได
คือขอต้องวัดครับ
นั่ง ที่หาเข้าใจ
โอ้ขอตองวดโอ้ก็แปลว่าขอตองวดก็คือขอเลขไงซั่นล่ะเนาะ
ครับ ครับ
มาล็อกอีก
อืม
ก็เป็นแนวทางให้เพิ่นค่าผู้มีใจบุญจิตศรัทธาค่าเพิ่นถูกนำมีโชคมีลาภก็พอได้มาเฮ็ดมาสร้างครับ
อืม ว่าได้มาเฮ็ดไอ้ศาลให้ปู่งามๆเนาะ
ครับ เฮ็ดไปเรื่อยแหละครับต่อเติมอันใดสิ่งใดขาด
อืม
อยากมัดผมก็ได้เป็นยังลูก
อันใดเกินก็ ว่ากันไป
ให้ให้แม่โอมัดผมไหม
นี่ครับเฮงเบิ่งเฮงกิ่งโดนเฮงขึ้นนี่บัดนี้
อืม
อืม
ตาเพิ่นหลับลงมั้ง
นี่ เลี่ยงกันเลยบัดนี้ครับเบิ่งไล่นี่
ไม่อยากดู
แต่ว่าส่วนผมเห็นที่แรกนี่
อืม
ตามันกีตา
นี่เลขห้านี่ชัดๆเลยนี่
อืม
ห้านี่แม่นบ่ครับ
ตาเป็นมัดผมไป
มามา
เบิ่งบ่นี่ห้าเนาะ
ครับ
เลขห้าเลยดิ
มัดผมไปได้ถูกแล้ว
นี่สามส่วนผมนี่สามนี่
ก็มา
อันนี้หกนี่ เพราะว่าผมเน้นที่ว่าหาตัวใหญ่สามกับผมมันตัวน้อยน่าจะเป็นหาอยู่ทั้งหน้า
อืม
ไปเห็นมันกระจกยัง
อันส่วนตัวผมเองนะ
หาตัวบักงามพุ่นน่ะหา
แม่นครับนี่เลยครับอ่าแต่คันยื้อออกมาสิไกลอันนี้จะเป็นหกหาอันนี้
อืม
ลองลองมาอยู่ช่วงนี้ครับเอาให้
อืมเห็นอยู่
เอฟซี เบิ่งครับ
ครับ
ไม่ได้ของอยู่ดีเลย
เอาเบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ พอทางพิมพ์แต่งขันหาขอโชคขอชัย อ่าจาก อันเจ้ว่าอารักอยู่ต้นบักขามแห่งนี้ละกับปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานี่ล่ะ
อยู่กับปูกัน ทางเที่ยงมานอนอยู่นี่รถก็มียังไง
อ่า เพิ่นว่าเพิ่นเห็นจังซั่น อ่าก็ลองพินิจพิจารณาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
จมอยู่เดี๋ยวอยู่ เอ้าอะไรกันกำลังมานี่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
พูดแล้วเขาแบบผีเด้
อ่า
พูดนอก
ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
เพิ่นให้ผมกล่าวให้
บอกผู้อื่นอยู่แต่ว่าเจ้าของ
แต่ว่า
ดึกแนวทางไปงวดบางนึงกัน
ว่าพูดเข้ามาเมื่อไหร่ล่ะ
หัวเฮิมไปคือกัน บอกเดี๋ยวผู้อื่นนี่เด่น นำเสนอว่าเป็นแนวทางว่าซั่น
เอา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 
อ่ะ
หาหาน้ำ
ชัดเจน
ซ้ำได้จังเลย
อ่ะ วันนี้ความสำคัญเลขงวดบางหนึ่งนี่ของพ่อน้องพรีมนี่มาตรงกับ
ไม่เอา
เลขสามคู่นี่ครับนี่ครับ
ตากเลย
อืม
แปดห้าเด้
คักๆเลยครับ
แปดห้าหนึ่งนี่เด้
บาร์กี้
อ่ามันบอ บออกหลาย คือ ละเมื่อกี้งวดที่ผ่านมานี่นี่แหละเนาะ
อันผู้ใดนำเลขน้องพิมพ์สองวัดขึ้นหลังนั่นคือสามตัวตรงเลยครับ
นั่นเห็นบ่
ที่ว่ากดเครื่องคิดเงินให้ผมมาสองหาไป
เออแม่น
แปดห้าหนึ่งตรงกับเลขตั้งศาล
สองเออก็ทำถือก็ละเจ็ดสองเนาะหนูก็บอกอยู่ว่าเลขลองพิมพ์นะ
ซื้อขึ้นซื้อลง
จ้าซื้อเป็นซื้อต้องเอาย่างเอาย่างละแต่ ว่าเดี๋ยวบ่มาแปดสอง น้องพิมพ์เรียกเพลงที่เนี่ย
เราให้อยู่เนี่ยเพราะว่าเราสู้อยู่นะมันว่า
เอา
ยางว่าจุดถูกเมื่อเช้านี่ ยังดึงเงินไล่ไว้นี่ไหมพวกข่อยก็บ่มีหยังไว้ก็เลยบ่ปาก
โอ้ยทิ้งไว้สิแล้วได้คือแล้ว
ก็เลยซื่อๆเลย ก็เลยบ่ทันบอก
ค่ะพ่อน้องพรีมต่องวดนะคะ
นั่นล่ะคือแล้วนั่งว่าจอบพอดี
ห้าสามหกเห็นอยู่ต้นมะขามแล้วค่ะ เอฟ ซี เนาะ
แค่ได้มังอยู่ดีจังวะ
โอ้บ่ได้ที่นอนที่นั่น
งวดที่แล้วเพิ่นก็บอกต่องวดหนึ่งแปดห้าก็ตกเข่าตรงแปดห้าเนาะค่ะ แปดห้าห้าแปดเนาะค่ะงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้เพิ่นต่องวดห้าสามหกค่ะ
มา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  คนไหนฝากเปิดเพลงคุณ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศอยู่ห่มมะขามนะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ ห้าสามหกเนี่ยค่ะ สิเป็นกับข้าวรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้เนาะค่ะ เลขเพิ่นบอกมากะรายวันกับเขาคือกันนะคะ
มันเจ็บ
ค่ะนี่คือบรรยากาศห่มมะขามใหญ่ผมยินว่าน้องพรีมว่าจะล่ำนะคะ ตรงกับเลขที่ศาล แปดห้าหนึ่งนะคะ เอฟ ซี อากาศอยากหนาวจักหน่อยเนาะค่ะลมแห้งเนาะค่ะช่วงนี้เนาะ สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้กับข้าวรายวันก็เป็นแนวทางไปก่อนนะคะสัวสีฮอด สิ้นเดือนสัวสีฮอดวันที่สิบหกนะคะ เป็นกับข้าวรายวันก็ได้นะคะ ห้าสามหกค่ะ เอฟ ซี ค่ะทุกแนวทางก็มีความเสี่ยง เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าพองวดนี้พ่อน้องพรีมเขาผู้เดียวเนาะ เขามาหลายงวดแล้วนะคะสำหรับเลขโฮมบักขามใหญ่เฮานะคะ ผู้เพิ่นมีโชคมีหมานนะคะ ห้าสามหกงวดหนึ่งงวดที่แล้วก็พ่อน้องพรีมเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ต้องงวดให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ เป็นห้าสามหกค่ะ เอฟ ซี ค่ะสำหรับผู้มักกับข้าวรายวันก็เป็นแนวทางได้นะคะ เป็นเทิงรายเดือนเป็นเทิงรายวันเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ ก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังนะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ ถ้าชอบในตัวเลขของพ่อน้องพรีมก็พิจารณาได้ค่ะ
มันมันกำลังพูดอะพูดอะตบมือ
ดีใจเนี่ย
กำลังสูงสูงกำลังสมควร
ค่ะ อากาศเย็นเนาะค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ นั่งพิงแดดกันอยู่นะคะ อากาศเย็นตากแดดอุ่นๆนะคะ สำหรับ เอฟ ซี อยากส่องด้วยตัวเองก็ ส่องได้เนาะค่ะ พ่อน้องพรีมต่องวดให้นะคะส่องอยู่ต้นบักขามได้ห้าสามหกค่ะ ค่ะน้องเบลก็บ่ทันได้ไปต่องวดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิตามน้องเบลนะคะ น้องเบลเข้าสามตัวสองแปดห้านะคะสำหรับน้องเบล บ่ทันได้เข้าไปต่องวดเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ
ลำแล้วได้ค่ะ
ค่ะน้องพรีมจะล่ำให้เบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี บัดนี้ เขามาแล้วก็ให้โชคให้มาเด้อค่ะ ให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนก็แสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ที่มีโชคมีลาภนะคะบ่ว่าสิเป็นทางด้านของคุณพ่ออูด กับน้องเบลแน่กับพ่อน้องพรีมนะคะแล้วก็กับอาจารย์ท่านอื่นๆเสี่ยจวนก็ให้มาเม็ดเดียวเนาะค่ะสองแปดเนาะค่ะเสี่ยจวนก็มี เอฟ ซี ให้ตามหลายผู้หลายคนอยู่เนาะค่ะ สำหรับเลขน้องเบล กับเสี่ยจวนกับพ่ออู๊ดนะคะ กับพ่อน้องพรีมนะคะ ก็มีอาจารย์เขาหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะ ที่จะเป็นแนวทางได้นะคะ ค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ค่ะจดไว้เนาะค่ะ เอฟ ซี พ่อน้องพรีมตองวด ห้าสามหกนะคะ ห้าสามหกนะคะ เป็นเทิงกับเขาวไล่วันใดนะคะ เพิ่นกะเขามาหลายงวดเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้จะมีเพียงตัวเลขของพ่อน้องพรีมที่เพิ่นฝันได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ต่องวดหนึ่งแปดห้านะคะ โค้งสุดท้ายหนึ่งแปดสองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางตอนนั้น เอฟ ซี ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ลองเป็นแนวทางเบิ่งเนาะคะเนาะ น้องพรีมบอกเจ็ดสองนะคะงวดที่แล้วมันขึ้นตัวหนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี เลยเป็นแปดสองค่ะงวดนี้พ่อน้องพรีมเข้าจังๆนะคะ แอดมินก็จะตามความฝันของพ่อน้องพรีม ค่ะก็สิมีทางด้าน เอฟ ซี ที่ ติดตามพ่ออูดนะคะแอดมินก็จะเอาเงินไปให้เพิ่นมื้อนี้ละค่ะก็มี เอฟ ซี มีโชคมีลาภส่งมาให้ทางด้านพ่ออูดเสี่ยวผีนะคะเลขเพิ่นบ่เคยพลาดจักงวดนะคะ ถืกจนได้หนีเจ้ามือเนาะค่ะ เอฟ ซี แอดมินก็สิได้ไป อาจจะเป็นช่วงบ่ายเนาะค่ะเพราะว่าบางท่านติดต่อเข้ามาเพิ่น สิรวบรวมไปให้พ่ออูดเนาะค่ะเป็นขวัญกำลังใจของเพิ่นนะคะ ก็สิมีทางด้านน้องเบลนะคะที่จะตามนะคะ ฟังข่าวเพิ่นก่อนว่าเพิ่นจะต่องวดบ่นะคะ แต่มื้อนี้พ่อน้องพรีมต่องวดไปก่อนนะคะ ห้าสามหกค่ะ ต้มแห้งเนาะค่ะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ
มื้อนี้คือฟันดีแต่เนาะมื้อนี้เนาะบ่เลขปูงวดสิมาสิเข้าจังๆ
<laughs> อืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นเลขห้าสามหกนะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะ เอามาแล้วก็สุกๆมันๆลำๆรวยๆกันสุผู้สุคนนะคะ พอน้องพรีมต่องวดนะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะแอดมินก็สิเฮ็ดคลิปขึ้นมาอีกรอบหนึงนะคะสำหรับรอบแรกนะคะ ค่ะ ห้าสามหกค่ะ ค่ะเอาให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยนะคะ พ่อน้องพรีมต่องวดห้าสามหกนะคะ ค่ะ อากาศเย็นนะคะมื้อนี้
เวลาแต่เพลงไม่ใจโบหูอย่างเดียวเพลงอะไร
ครับถวายปู่และจุดธูปไปเด้อลูกหลาน
ใจโบหูว่าเพลงที่มันมักล่ำ
เพลงปู่ศรีสุโธ
ปูสิจะพ่อ
ปู่ศรีสุโธ
เอาแล้วเริ่ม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 แล้วนี่
ไม่
กัดหลายเพลงอะเนาะ
ลงไปแล้ว
บ่มัก
อ่าเพิ่นมักเพลงปู่
พูด
อ่า
เอ
นี่ล่ะเพลงเพิ่นมัก <laughs> อันนี้เพลงเพิ่น
อนี่เพลงเพิ่น
<laughs> ปู่ขึ้นแล้ว เอฟ ซี ปู่ขึ้นแล้ว ปู่ไหวค่ะ
มาครับกับตาว่า
ปู่ไหวขึ้น <laughs>
แล้ว
เอาให้น้องรำก็ม่วนไปนำน้องนะคะ
โวยวายอะไรข้างหลัง มารับเร็ว
อ่านิม
หนูไม่ชอบเหรอลูก
นต์กินข้าวเลย
น้องพี่มาเรียก
ค่ะ
มาเรียกอีกนิดนึงเร็ว
จดไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี ซัวสิฮอดมือมันสิลืมก่อนเนาะค่ะ คือจังเพิ่นต่องวดที่แล้ว หนึ่งแปดห้าเนาะค่ะ มือสรุปเพิ่นให้หนึ่งแปดสองเนาะค่ะ พ่อน้องพรีมงวดนี้เพิ่นซองต้นมะขามให้เป็นห้าสามหกนะคะ
ปู่นะครับเพราะว่าต้นมะขามต้นนี้เคยให้โชคนะครับเนาะ
ค่ะ
แปดหาหนึ่ง
จดไว้เด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้เพิ่นกะ
แปดหาหนึ่งเลขที่ศาลแตกครับตัว เอฟ ซี
ให้ต่องวดนะคะสำหรับพ่อน้องพรีมเนาะค่ะ
เป็นเลขที่ศาล นะครับเนาะ
ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น
ส่วนสามศาลยังพัน
เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังเนาะ
ที่ครอบครัวของน้องพิม
ค่ะ
อ่ะบาดนี้น้องพิมที่เริ่มใหม่นะครับก็อีกทีเบิ่ง คือไหวงามเนาะพูดนะพูดนะครับพี่ โอ้ หลังจากบ่ได้เห็นห่างหายไปนานครับเนาะกลับมาชมเมืองน้องพิมพ์พูดนะโอ้ยพูดนะยิ้มบ่นะครับยิ้มก็หวานนะครับเนาะ พูดนะโอ้ยยิ้มหวานครับพี่
อ่ามื้อนี้ยิ้มหวานนะคะมื้อนี้อารมณ์ดีค่ะ <chuckles>
เนาะครับยิ้มหวาน ครับโอ้ย
รับแต่มื้อเช้านี่แหม
มื้อนี้อารมณ์ดียิ้มหวาน <laughs> ซุเที่ยหน้าบูดอยู่มื้อนี้เพิ่นยิ้มนะคะ <chuckles>
นะครับ วันนี้ยิ้มนะครับข้างหน้าบูดเลยครับ
ค่ะก็มี
เปิด
อืมเอาทางนี้ก็ขึ้นละ เอฟ ซี
วันนี้เพิ่นอารมณ์ดีเด้อ
อย่าปากเด้อค่ะ เอฟ ซี จะพาจอบเบิ่งพอไหวลำ
เป็นปูผ้าเต็มแล้วก่อน
อืม อืมคือดับแล้ว <laughs> กำลังม่วน <laughs> ว่ากันบ่ไหว
คืออารมณ์ดีแท้ยายเฒ่า
ว่าควันบ่ไหว
กันทุกครั้งเลย
อืม
อารมณ์ดีได้เฒ่านี่
ค่ะ เอานี่เด้อค่ะสรุปเลขน้องพรีมนะคะห้าสามหกค่ะ
โอเคเออบ่นั่งพ่อบ่นั่งพ่อ ถวายปู่เฮาก่อนพี่
ห้าสามหกนะคะจดไว้เนาะค่ะเอฟ
ต้องอันเครื่องลงเมียแหมเปิด
ซี เนาะ ค่ะ
ปกติมันดังดีกว่านี้นะมันโลครับ
ค่ะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมนะคะ ค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสุผู้สุคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
รอ ครับที่ครับ เพลงเป็นท่านต้องจบนะครับเพิ่นยังรับต่ออยู่ครับ